สวัสดีครับ ผมเนนินครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแม่ฉันทำสวน คลิปนี้จะมาทำการคัดกิ่งเจ้าเพมน่าไต้หวันต้นนี้นะครับ เป็นกิ่งชำเนาะ แรกๆก็มีการคัดกิ่งออกไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้ก็ถัดมาอีกประมาณสักสองเดือนหลังจากวันนั้นนะครับ มันก็ฟูขึ้นมาอีกนะเราก็จะมาทำไม้ทรงต้นกันแบบง่ายๆนะครับ วิธีการทำไม้ทรงต้นนะ เวลาเลือกต้นมานะ ต้นที่เราจะมาทำพยายามหา ต้นที่มีกิ่งเยอะๆไว้ก่อนนะครับ กิ่งเยอะๆแล้วตำแหน่งกิ่งที่มันมีต่างระดับกันเนี่ย มันจะทำให้ทำงานง่ายขึ้นนะครับ อ่า มิติของต้น ทรงต้นเนี่ยมันก็จะคัดกิ่งหนึ่ง สอง สามอย่างที่ทราบๆกันนะครับ อันนี้ก็เข้าตำราเลยนะครับนะกิ่งหนึ่งกิ่งหนึ่งก็อยู่ล่างสุดนะครับ กิ่งสองก็อยู่ถัดขึ้นมาตรงกันข้ามกับกิ่งหนึ่งคนละระดับนะครับ แล้วก็กิ่งสามก็เป็นกิ่งหลังอ่าอย่างเช่ากิ่งนี้นะครับ หมุนให้ดูก่อน ต้นนี้มันก็จะประมาณนี้นะครับ ผมเลือกเอา ด้านด้านนี้ด้านนี้ ด้านนี้เป็นหน้าไม้ หน้าไม้ที่เรามองเข้ามาคือหน้าไม้ นะครับทำกันแบบง่ายๆนะครับวันนี้ เอาใบแก่ออกก่อนใบแก่ใบที่ใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวพูดถึงตำแหน่งกิ่งก่อนนะครับ กิ่งหนึ่งก็คือกิ่งที่อยู่ล่างสุดนี่เองนะครับ คือกิ่งนี้นะครับ กิ่งสองก็จะประมาณว่าอยู่ตรงข้ามกับกิ่งกิ่งหนึ่งคนละระดับ กิ่งสามเป็นกิ่งหลังนะครับ กิ่งสี่คือกิ่ง ที่โชยโชยออกมาข้างหน้านะครับ แล้วก็ห้าหกเจ็ดก็หมุนอยู่ข้างบนต่อไปนะครับ อยู่กันคนละระดับ กิ่งแต่ละกิ่งพุ่งออก คนละทิศนะครับ คือ เมื่อมองจากด้านบนนะครับ มันจะไม่ทับซ้อนกันนะ แต่กิ่งทุกกิ่งให้อยู่กันคนละระดับนะครับ อันนี้คือ คอนเซปต์การทำนะครับ แต่ส่วนหน้างานเราก็ประยุกต์ ประยุกต์ไปตามทรงของต้นไม้นะครับ ที่เราได้มา เป็นอ่าเขาเรียกอะไร เป็นคอนเซปต์เท่านั้นเองนะครับ นี่ผมก็จะริดใบที่มัน บางโครงสร้างบาง ตามซอกกิ่งอะไรอย่างนี้ออกไปก่อนนะครับ เพื่อให้ใบที่เกิดขึ้นในอนาคตมันเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆนะครับ แล้วเดี๋ยว มันจะมีขนาดที่สวยงาม กิ่งนี้ กิ่งนี้เอาออกดีกว่านะครับ อ่า ปกติควรจะต้องมีกิ่งสอง ควรจะต้องมี กิ่งสองประมาณนี้อยู่อย่างนี้นะครับ แต่ต้นนี้มันไม่มีก็ไม่เป็นไรเนาะ ผมบอกแล้วว่าประยุกต์เอาตาม ทรงของมัน นี่ก็ขึ้น เนี่ยอย่างกิ่งเนี้ยมันทับซ้อนกับกิ่งล่างเนี้ย ผมว่าเดี๋ยวดูก่อน ไม่เอา ตอนนี้ผมก็ริดใบนะครับ แล้วก็คัดเหลือแต่กิ่งที่ผมจะเอาไว้นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณนี้ นะครับ บิดถ้วยไม่ได้นะ ตอนนี้รากมันทิ่มลงไปแล้ว ผมยังไม่อยากเซาะรากมันออกนะครับ ให้มันรากมันหาอาหารไปก่อนนะ จะเข้าลวดเอา แต่ผมอยากเข้าลวดลำต้นมากเลยครับ คือลำต้นมันทื่อครับ นะ คือการมีลำต้นทื่อๆนี่มันก็ทำให้ ขาดความน่าสนใจไปเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เอาดัดลำต้นเท่าที่ได้นะ แต่ดูลำต้นตอนนี้มันแข็งมากเลย ลองดูแล้วกันเนาะ ที่ปักแบบมั่นคงมั่นคงหน่อย โดนรากก็ต้องเอาขึ้น นะบางทีมันจิ้มไปโดนรากนะ โอเค ขึ้นไปประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับ เดี๋ยวคงต้องเข้าอีกเส้นหนึ่งช่วย นะครับไม่น่าจะพอ แข็งมาก โอ้ ได้แค่นี้ ได้แค่นี้ก็แค่นี้ โอ้กิ่งหนึ่งฉีกเลย ไม่เป็นไร ขอลวดเส้นเล็กประคองไว้หน่อย อืม ขาดเลยนะครับ มาไม่ต้องเอาออกละ <laughs> ไม่เป็นไร ไปเล่นกิ่งอื่นเนาะ เหลือแบบนี้ เหลือแบบนี้ ต้องเปลี่ยนแผนเลย หน้าไม้ก็ต้องเป็นแบบนี้ หรืออย่างนี้ ต้องไปเติมดินไง ไปเติมดินมาละนะครับ แม่เสียดายกิ่งหักไปเลย ไม่เป็นไรนะ ก็ทำ ทำตามทรงที่มีไปแล้วกัน นะครับ ล็อกตำแหน่งนี้ก่อน เข้าประคองไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพอ กิ่งเริ่มเปลี่ยนสีอะไรเงี้ย เป็นสีน้ำตาลเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาคลายลวดตรงนี้ออก แล้วก็ เอ่อ เข้าให้เข้าใหม่นะครับ อันนี้เดี๋ยวก็ตั้งยอดขึ้นไป สร้างกิ่งอีก นะครับ กิ่งนี้ก็เดี๋ยวล็อกลวดให้มาทางนี้ไว้หน่อย ใช้คู่นี้เลย นะครับจับคู่เข้าลวด ตั้งเป็นลำต้นขึ้นไปต่ออันนี้ดัดออกด้านข้าง โอเคตรงนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับอันนี้ก็ปล่อยให้ฟูไปก่อน นะ ยังไม่อยากทำอะไรมันคิดว่ามันยังอ่อนอยู่ หาหน้าไม้ไม่ถูกเลยทีนี้ ด้านนี้แล้วกัน โอเคเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไปรดน้ำ ทำสวนปะล่ะแม่ฉันทำสวนครับ ทำตามทรงของมันไป